สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งปลูกทุเรียนเนาะจ้ะ อันนี้เพิ่นปลูกทุเรียนรอบสอง ในการปลูกทุเรียนนี่พี่น้องเฮ็ดยากแรงแท้เดะพี่น้อง เทื่อมันสิได้เป็นหน่วย สิเป็นต้นขึ้นมาเนาะ ห้าปีหกปีจั่งสิได้เป็นลูกให้ ให้ผลผลิตได้ มื้อนี้เราลงปลูก เราใช้จ่ายหลาย ที่เวลาได้ผลผลิตออกมา มันคุ้มค่าพี่น้อง คุ้มค่าอย่างมากมากเลย ก่อนสิ ก่อนสิปลูกทุเรียนเขาก็เฮ็ดเป็นเนินเนาะจ้ะพี่น้อง นี่เฮ็ดเป็นเนินแล้วก็ขุดหลุม ขุดหลุมตรงกลาง อันนี้เพิ่นย้ายแป๊บ พร้อมที่จะรดน้ำเนาะค่ะ ปลูกเสร็จแล้วเพิ่นก็จะรดน้ำ เพิ่นพร้อมปลูกแล้ว เพิ่นย้ายแป๊บไว้ พร้อมแต่สิรดน้ำแล้วพี่น้อง ปลูกทุเรียนมันบ่แม่นปลูกง่ายง่ายนะจ๊ะ เฮ็ดแบบยากคือกันเดะ แต่ว่าเพิ่นก็ชำนาญปลูกทุเรียนแล้วล่ะจ้ะ เพราะว่าเพิ่นเคยผ่าน เพิ่นเคยปลูก เพิ่นปลูกมาแล้ว นี่พี่น้องเพิ่นวางแผนแบบดีเลยพี่น้อง วาง วางแผนสำหรับปลูกทุเรียนเนาะจ้ะ วางท่อไว้ท่าปลูกทุเรียน อันนี้ทั้งหมดก็มีอยู่ เพิ่นสิปลูกใหม่นี่ก็สิมีอยู่ประมาณสี่ไร่เนาะจ้ะ เพิ่นตีแปลงไว้ท่าปลูกทุเรียน นี่มวลป่าที่เพิ่นปลูกที่ผ่านมาเป็นลูกแล้วพี่น้อง ได้ผลผลิตอย่างมากมายเลยปีนี้ เพิ่นได้ผลผลิตมากมายเพิ่นก็เลยปลูกอีก เพิ่นเตรียมพร้อมไว้เบิดทุกสิ่งทุกอย่าง พอเราปลูกเสร็จแล้วเราก็เตรียมตัวรดอย่างเดียวจ้ะ เพราะว่านี่เพิ่นก็เตรียมตัวเรียบร้อย เริ่มแรกเพิ่นก็เตรียมไว้ มามื้อนี้เพิ่นปลูกแล้วจ้าพี่น้อง นี่เพิ่นปลูกทุเรียนแล้วเด้อจ้า พอดีปลูกแล้วฝนตกมาใส่ เหมาะขนาด เหมาะเจาะเลยฝนตกมาใส่ นี่วิธีเพิ่นปลูกทุเรียนนี่ เพิ่นจะเฮ็ดเป็น เป็นเนินเนาะจ้ะ เฮ็ดเป็นเนินปลูกทุเรียนโดยเฉพาะเลย บ่ได้ปลูกในพื้นที่ราบเดะ เพิ่นสิเฮ็ดเป็นโพนจุ้มกุ้มน้อยน้อยนะ สำหรับนี่นี่นี่พี่น้องสังเกตเบิ่งเด้อ นี่ล่ะเพิ่นปลูกทุเรียน เพิ่นสิเฮ็ดเป็นเนินไว้ เป็นหยังเพิ่นคือสิเฮ็ดเป็นเนินไว้ เพราะว่าทุเรียนมันบ่ชอบน้ำ พอรดน้ำลงมันก็สิบ่ค่อยลงไปแม่นบ่ มันก็สิบ่หุ้งกับราก แต่ว่าก็พยายามอย่าปะน้ำ แต่ว่าก็รดอยู่ แต่บ่ให้รดหลาย เพราะว่าทุเรียนบ่ บ่มักน้ำ เพราะฉะนั้นเพิ่นจะต้องเฮ็ดเนินทุเรียน เฮ็ดเนินขึ้นเพื่อปลูกแบบ ง่ายง่าย เพิ่นบ่ได้เฮ็ดยากนะจ๊ะ นี่แป๊บ ท่อน้ำส่งน้ำมาจาก น้ำเพิ่นก็บ่อึดพี่น้อง น้ำเพิ่นบักหลาย เฮ็ดสวนได้สบายเลย แต่ว่าช่วงนี้มันบ่ค่อยได้รดดอก ฝนก็ตกนำแหน่ เพราะว่าเพิ่นปลูกแล้วนี่ฝนก็เริ่มตกมาแล้วนี่ พอดีเลยบ่ได้รดน้ำ ดินยังเปียกอยู่เลยนี่ นี่ได้ที่แล้วพี่น้องบัดทีนี้ ฝนบ่ตกได้รดน้ำแล้วนี่ เพิ่นเตรียมไว้เบิดทุกสิ่งทุกอย่าง ถึงเวลารดน้ำเพิ่นก็รดน้ำเนาะ เพิ่นรดน้ำด้วย สายน้ำหยดก็ว่าได้ เฮ็ดเป็นสองแถว เปลี่ยนสลับกัน ทางนี้รดแล้วก็ไปรดทางนั้นต่อ เพิ่นสิสลับกัน แบบสิใช้จ่ายเทื่อเดียวเลยบ่ได้ น้ำมันบ่ถึงกันเนาะจ้ะ น้ำมันบ่พอกัน มันออกบ่แรง น้ำเพิ่นก็หลายหลาย มันเป็นบ่อ เพิ่นเจาะบาดาลเนาะจ้ะ เจาะบาดาลทำสวนโดยเฉพาะเลย นี่ ปีนี้เพิ่นได้ทุเรียนหลายพี่น้อง ปีตกปีนี้เพิ่นก็เลยปลูกทุเรียน อีก นี่สวนทุเรียนเพิ่น งามงาม ผลผลิตหน่วยมันก็เพิ่งเก็บขายไป แล้วไปหมาดหมาดเนาะจ้ะ เพิ่นก็ว่าได้กำไรหลายเพิ่นว่า ต้น ต้นหนึ่งเพิ่นสิได้อยู่ประมาณ หมื่นสองหมื่นนี่ล่ะจ้ะพี่น้อง มันก็แล้วแต่ผล ของทุเรียนคือกันเนาะ ผลทุเรียน ดกก็คือได้หลาย แต่ว่าทุเรียนเพิ่นน่ะดกอีหลี เพิ่นมีสูตรเคล็ดลับของเพิ่นเนาะ ส่วนเราก็ได้แต่ถ่ายวิดีโอ เราบ่รู้เคล็ดลับของเพิ่น เพิ่นรู้ความเคล็ดลับของทุเรียน เพิ่นก็เลยได้ปลูกทุเรียนอีกเนาะจ้ะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องไปก่อนเนาะค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ